ใจเย็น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 
กล้วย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 
กล้วยกล้วย
นี่
กินให้ดูหน่อยค่ะ
เก็บด้วยกลัวจำไม่ได้ครับ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยพี่
ครับครับ
คือซีนิมอล
ขอทางหน่อยครับ ผมต้องการครับ
ความจริงอ่ะขอลูกนึงไม่ให้อ่ะเออ
มันเกลียดทุกลูกเลย
เออเขียนทุกลูก
ใช่มาเขียนทุกลูกเลย
เขียนทุกลูก
เกลียดทุกลูกจริงๆ อะไรครับ
พี่พี่ยิ้มได้ไหมคะ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
noona noona พี่หนูเล็ก
สแนปมากเลยอ่ะ
พี่หนูเล็กอยากคุยด้วยครับ อยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่หนูเล็ก
อัดไว้ให้เลย
พี่หนูเล็กเป็นไงบ้าง โอ้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เอางี้เอางี้พี่
หนูนามงนี้ก็ได้เดี๋ยวส่งนี้ด้วย
พี่ หาหมอให้หายก่อนแล้วค่อยมาหาหนูทีเดียวเนาะ
ฮัลโหล
เอางี้ไงถ้าเกิดพี่ไม่หายเดี๋ยวพี่ไม่ได้ไปเกาหลีกับหนูนะ
อยากยอด
อืม
พี่ไอ้บ้านตอนนี้นะคงไม่ได้
เดี๋ยวขอถ่ายตรงไหนนะ
ขา
เนี่ยเดี๋ยวส่งคลิปให้พี่หนูเล็กดูต่อเลย
ยาวยาว ยาว
เล่นฉากไหน
ถ่ายที่ไหนอ่ะเอาเนียนๆนะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อ้าวเฮ้ย
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ
พี่เดี๋ยวให้แพรคุยด้วยนะ
พี่หนูเล็กตอบว่าแอบ
จริงจริงจริงใช่คุณแม่หนูเล่นฉากนั้นแหละ
แต่ก็ยังไม่มีใครเห็น
มีถุงใส่ไหมคะ
พี่จีนครับถุงครับ
ให้หนูถือมันไปจริงเหรอ ฮัลโหล
บอยก็บอยยังไม่เคยถ่ายเลยอ่ะ
ค่ะ
ให้บอยถ่ายรูปหน่อย
โอ้โหวันนี้
อ่าส่งเบอร์คุณแม่ก็ได้ค่ะ
พี่เป็นมันไม้
ได้
พี่เป็นมันไม้อะไรพี่
โอเค
เดี๋ยวขอรูปเด็ดๆจะไปลงทำเคมาย
โอเคพักผ่อนเยอะๆนะคะ
โอเค
หายไวๆนะ โอเคค่ะ
จริงดิจริงเดี๋ยวจะบอกน้องจะขอถ่ายขอรูปเด็ดๆรูปหนึ่ง
หนูนาขอคำว่าเฮิร์ตหรอจ้าหน่อยสิ
เฮอร์จ้า
เฮ้
หนูนะขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมครับ
เขาปิดประตูแล้วอ่ะ
เอาไปข้างนอกโอเค
อ่าเอาหน้า